ถ้าคนอยากจะมีแฟน อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะ กรุณากลับไปดูคลื่นความถี่ตัวเองก่อน กลับไปมอนิเตอร์จิตวิญญาณตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปยุ่งกับคนอื่น ต้องสร้างโลกขึ้นมาโลกใหม่โลกหนึ่ง ซึ่งโลกนั้นคือต้องเป็นโลกของตัวเราเอง ต้องสร้างกรอบขึ้นมาเพื่อปกป้อง energy ของคนอื่นที่จะเข้ามาทำลายความฝันเรา สิ่งแรกที่ต้องทำอ่ะ ต้องสลัดความคิดทุกอย่างออกไปจากตัวให้เหลือศูนย์เหมือนแบบในตัวเรามีขยะเยอะ มีปมในหัวใจเราเยอะมาก มีความเครียดเยอะมาก มีความทุกข์เยอะมาก ในบ้านอะเต็มไปด้วยขยะถูกปะล่ะจะบอกให้คุณเอาขยะไปทิ้งคุณก็ไม่ทิ้งเพราะคุณก็เสียดายถูกไหมมันก็ไม่ได้ต่างกันน่ะจากความคิดของคุณอ่ะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จคุณต้องลืมอดีตหมดเลย คุณต้องทิ้งขยะทั้งหมดออกไปเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าหรือสิ่งใดๆก็ตามที่เป็นอะไรเก่าๆต่างๆอ่ะ มันจะต้องไม่เหลืออยู่และทุกอย่างต้องเงียบ คนที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้อ่ะจะต้องเป็นฝ่ายฟัง เพราะจอยเป็น